สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว หัวหน้าก็ได้ออกมาพร้อมสู้กับเสือตัวนี้พร้อมพูด พวกนายตั้งสติ ทหารหลายคนทำตามหัวหน้า อเล็กตัดสินใจปาหอกไป มันได้แทงไปที่ขาของเสือ อเล็กวิ่งเข้าหาเสือตัวนั้น ดึงดาบออกมา เสือตัวนั้นได้ใช้ปากของมัน ดึงหอกออกมา และใช้มือตะปบใส่อเล็ก โชคดีที่เอาดาบมาป้องกันไว้ได้ทัน แล้วหัวหน้าวิ่งมาแทงดาบเข้าไปที่เสือ แต่เสือตัวนั้นยังไม่สิ้นฤทธิ์ เสือตัวนั้นได้ใช้มือทั้งสองข้างตะปบไปที่หัวหน้า เขาใช้แรงทั้งหมดของเขาฆ่าเสือตัวนั้น แล้วหัวหน้าตาย อเล็กมองไปที่หัวหน้าและเกิดความชื่นชม แล้วข้อความก็เด้งขึ้น คุณได้ร่วมมือ การสังหารเสือ ชื่อเสียงและความสามารถจะเพิ่มขึ้น ถ้าคุณไม่ตายคุณจะได้ความเป็นมาผู้ฆ่าเสือ หลังการต่อสู้จบ มินิได้ดีใจที่ไม่ตาย เหล่าทหารที่เสียหัวหน้าได้เป็นอิสระ เล็กพยายามที่จะช่วยเหล่าทหาร แต่แล้วพวกเขาทุกคนก็วิ่งหนีหายไป ทำให้อเล็กงงเป็นอย่างมาก มินิที่เห็นก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เล็กจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มินิกล่าว มันเป็นเรื่องปกติ ปกติที่ทหารเบี้ยจะหนีทัพ พวกเขาไม่มีความทรงจำอะไรเลย แถมต้องเป็นแนวหน้าซึ่งต้องไปตายบ่อยๆ เล็กเข้าใจแล้ว จึงได้ไปช่วยทหารที่หมดสติไป โชคดีที่เขามีทักษะใช้ชีวิต ซึ่งได้พยายามใช้ความรู้เท่าที่มี พยายามรักษาคนนี้ แล้วหันไปถามว่ามินินายรักษาได้ไหม มินิ มินิกล่าว ไม่ ฉันทำได้แค่แผนที่สู้ก็ไม่เป็น ความรู้อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับแผนที่ก็มีแค่พูดคุยแล้วก็ความรู้เบื้องต้นสำหรับทำงานให้พระเจ้า อเล็กเข้าใจแล้ว คิดว่ามินิไม่มีประโยชน์เลย ด้วยความพยายามที่ช่วย พยายามที่จะช่วยทหารของอเล็กก็รักษาทหารคนนี้ได้ ก็ได้แค่ชั่วคราว มินิมองอย่างใกล้ชิด และเวลาก็ผ่านไป อเล็กถามมินิแล้วต่อจากนี้จะทำยังไงต่อ มินิกล่าวก็ไม่มีอะไรมาก เพราะไม่ได้มีแค่ทีมเราที่ได้รับหน้าที่นี้ ยังมีกลุ่มอื่นอีก เราสามารถกลับไปได้ แล้วมองไปที่อเล็ก แต่ถ้านายกลับไปนายก็จะไม่มีอิสระ อเล็กคิด แต่เรามีคนเจ็บ มินิก็ยอมรับว่าการช่วยคนสำคัญ และทั้งสองก็ตกลงกันว่าเราจะกลับไป อเล็กด้วยทักษะการใช้ชีวิตได้ทำแพลากเพื่อเป็นการทุ่นแรง แบกทหารที่บาดเจ็บแล้วก็ลากเสือไปด้วย มินิก็ได้วาดแผนที่ ถึงแม้จะไม่ได้สำรวจมากมาย แต่ก็ควรทำไว้ แล้วเดินทางกลับ เมื่อพวกเขากลับมา ถึงค่าย คนในค่ายก็ตกใจ ทหารได้รับบาดเจ็บ ก็ได้นำคนเจ็บไป อเล็กได้รับคำชมที่จัดการเสือได้และพาคนเจ็บกลับมา ในสงครามแบบนี้ ทหารทุกคนสำคัญ ถึงแม้จะมีคนหนีไปแล้วก็ตาม และชื่อเสียงของอเล็กก็ดังไปทั่วค่าย เขาเป็นเบี้ยที่สังหารเสือได้ แถมมีชื่อด้วย ในหมู่นายทหารก็สนใจอเล็ก